สวัสดีครับพบกับรายการ Thunder ดูทอยวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นอุลตร้าแมนนะครับ อันที่หนึ่ง โมเดลกิงกะเอส ชุดที่หนึ่ง ก็จะนี่ครับเป็นแบบนี้ มีอยู่ประมาณ4กล่อง เขาไม่ได้เต็กมานะ อันนี้ Thunder กำลังบีต้องเป็นคอสมอสอีคลิปโหมดแล้วเบบูอะไรก็ไม่รู้ฮะ อันนี้ก็จะมีอุลตร้าแมนกิงกะธรรมดาแล้วก็อุลตร้าแมนวิกตอรี่นั่นเองแต่ผมไม่รู้นะผมได้ตัวอะไรมา แกะกล่องกันเลย ทันเดอร์กำลังเบียร์ ได้ทันเดอร์กำลังเบียร์มานะครับ ก็อยู่ภายในสายตาคุณนะ แล้วแต่อารมณ์นะครับคุณจะซื้อหรือคุณไม่ซื้อ โมเดลกิงกะที่เซเว่นเองครับ แต่ว่ามันยากไปไหมอะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ให้ผมเป็นหวัด ไม่ต้องเอาออกมาดีกว่าไหม กว่าจะเอาแขนออกมาได้ จัว อาริ ดิโต เนี่ย เป็นห่วงปังเป้าไปเลยครับ ไม่เกี่ยวนะถูกเปล่า นี่ทันเดอร์กำลังบีนะครับ ขออนุญาตเอียงจะได้เห็นนี่ครับ นี่ครับทันเดอร์กำลังเบีย แป๊บนึง นี่ทันเดอร์กำลังเบีย ตรงที่สอง ตัวอะไรครับ นี่กิงกะเอสชุดที่สอง อะไรอะ กิงกะสตูดิโอครับ เนี่ยมันมีที่ชุดที่สองกิงกะสตูดิโอแล้วก็ไทยแลนด์ ด้านนี้ก็จะเป็นกิงกะธรรมดาแล้วก็เซนทำไมเซโร่ แล้วก็ กิงมันดอน นี่ครับอุลตร้าแมนกิงกะสตูดิโอผม ตัวที่สอง ที่ นี่ก็เช่นเดิมครับเซตเดิมดูเด็กตรงนี้ครับ ชุดเดิม เบเรียลครับ ไม่ต้องแกะแล้วมั้ง ที่สาม นี่เป็นเซตที่สามไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ดูดิ มาแกะกล่องกันเลย นี่ครับ มีตรงที่แขนเอ็กเล็กที่มันนำ วันสุดท้าย นี่ครับ มาแล้วก็แกะกล่องกัน โอ้ย โอ้กล้อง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  นี่ครับ แป๊บหนึ่ง อันแรกครับ ซีโกรัส ก็ซีโกรัสนะครับ ที่สอง อุลตร้าแมนแจ็ค ยืนไม่ได้ครับ อันที่สามอุลตร้าแมนฮิคาริ อันที่สี่ อุลตร้าแมนเรด นะครับ อันที่ห้า อุลตร้าแมนไดนา ครับ อันที่หกเป็นโมเดลกองครับ อันที่หกก็จะเป็นอุลตร้าแมนทีก้า แล้วก็คิงพันดอน เมมิโอแสง ไทแลนด์ครับ ก็ อุลตร้าแมนไกอา ครับ นี่ก็ คิงแครฟ คิงแครฟ ไป เบนสตาร์ ต่อไปครับ นี่มันอยู่ในกล่อง อุลตร้าแมนเน็กซัสนะครับ วิธีแกะ ผมจะบอกวิธีแกะ นี่นะครับ แล้วก็ แป๊บหนึ่ง มาละ ก็ นี่ครับ อุลตร้าแมนเน็กซัส อ๋อ ก็กล่องเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันจะมีของเล่น อุลตร้าดาร์คเซเว่นครับ นี่ครับอุลตร้าดาร์คเซเว่น ต่อไป อุลตร้าแมนคอสโมสอีคลิปโหมด ครับ นี่ครับ อีคลิปโหมด แล้วก็ตัวสุดท้าย Red King นี่ครับ Red King เนี่ย Red King ครับ นี่ตัวตรงนี้สิครับ มันมีแต้มด้วย สัตว์ประหลาด500อุลตร้าแมนครับ มันเป็นแต้มอย่างเงี้ยเลยอะ ล้วนๆเลยครับ นี่ก็อุลตร้าแมนที่ผมเพิ่งรีวิวมา เยอะไม่ใช่เฉยเลยนะครับ